เชื่อแต่ไม่โดนจับเชื่อผม
เชื่อใจเชื่อใจ
ได้ ตอนนี้โคตรปั่นตอนนี้ขับว่าไงครับเดย์แป๊บนึงนะ เราจะ7 โมงแล้ว7 โมงแล้วเต้ตื่น ตื่นแล้ว โอ้ย ตามมา เดี๋ยวไม่ตก
หน้าซ้ายด้วย
ไปแล้วเพื่อน หลอกหลอก
มันลงมาว่ะมันลงมาว่ะ
เฮ้ยมันอยู่ต่อหน้ากูเลย
มีลงมาข้างหลังเนี่ย มันมีคันที่ลงมาข้างหลังเมื่อตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาอยู่ ตามมาคันนึง
ต่อครับต่อครับต่อครับ take สองครับ take สอง take สอง take สองครับ take สอง
ปั๊มยาบ้างได้ไหมเนี่ยจะตายเอาเนี่ย
พี่ใช้ไม่ได้ พี่ใช้เพจไม่ได้พี่ต้อง
เอาเฮ้ยประชาชนอะไรนอนเตียงอย่างเดียว
แบนเดด
โอ้แบนเนต
ซื้อจากหมอ
หมอเหลือให้กูสักคนไหมเนี่ย เหลืออยู่หนึ่ง ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็ตายแล้ว
ว่า โอ้ย ถูกแล้วถูกแล้ว มันเป็น timing ครับเธอ timing หนีตำรวจครับเธอ เออเขาโดนตำรวจกันก่อนเขาไล่
กี่คันวะ โอ้ยสองคันเลยเหรอ นี่เขาไม่ไปล่าคนอื่นบ้างเหรอเนี่ย ตามมาอยู่ตามมา สองคันเลยเฮีย เดี๋ยวกูมองหลังให้
โอ้ย
เฮียละเฮียละ โดนหลังเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแจกยาดีแล้วไม่ถูกเลยอ่ะโดนตัดอ่ะ เลขสามเลยครับหอยเลขสาม
ไม่น่ามีนะ อุ้ย ลงสวยแต่มันตามมาไหม ตามมาด้วยเฮีย
เว้ยเอ้ยส่งยางหลังกูไอ้เหี้ย
แตกสามอะหน้าหนึ่งอะ แม่งล่าแต่เราไม่ล่าคนอื่นเลยอะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ยเหี้ยเก็บไงทีเนี้ย
เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว จะเข้าจากขวาแล้วอะ เชียร์แล้วมันมาว่ะมันมามันมามันมามาคันนึง
มาคันนึง
ยังไม่โดนยังไม่โดน
ปรับปรับ
Holy shit
เอาอยู่พี่
อุ้ยเกือบเกือบ แม่งมาอีกคันแล้วอ่ะกลับมากัน
เหี้ยอะไรมาอะไรคนนี้ขนาดนี้
มึงตึงเกินไปไหมเนี่ยตึกไล่แต่มึง โดนแล้ว ไม่รอดแล้วเรา
เอาอยู่พี่
มันบัมแล้ว
เอา โอ้ย เอาจับเลยครับจับเลย
ตายแล้ว วันแรกก็ติดคุกเลยกู อย่ายิงกูนะยิงกูตายแล้วจริงอย่ายิงนะ
รุนเลยอ่ะ
ชื่อกูขึ้นเลยวันแรกเลย
โอ้ยโดนเท่าไหร่เอง2,000 3,000โอ้โหมัน2 คัน 4 คนอ่ะพี่
ไม่ใช่มันจะเอาเราให้ ใจร้ายมากตำรวจ แล้วโดนจับตรงหน้าสอนออะไรเงี้ยใกล้มาก สอนอสวยอ่ะที่เนี่ย อ้าวแล้วกูอ่ะมึงไม่คิดจะ
อ๋อครับดึงบัตรอันเจลไปสองอันเลยครับให้อีกคนหนึ่งด้วย
มันไม่เปลืองใช่ไหมเนี่ยอันเจลพี่มันจะไม่เปลืองใช่ไหม
พี่ตื่นยังอ่ะ ไม่เติมไม่เติมไม่ใช้ไอเหรียญออนไลน์พี่ ผมมีเป็นล้าน เนี่ยสัตว์ติดคุกเลย
ตำรวจหน้าคล้ายกูเลย
โอ้ย
หน้าเราคล้ายกันนะตำรวจ
ปลุกไปตอน6:30ไงแล้วหนูก็บอกว่าขอ7 โมงทีนี้จังหวะ7 โมงคือพี่หนีตำรวจมาตั้งแต่6:50กว่าหนีแม่งมา10 นาที ทันอยู่ ต้องไม่ถึงกี่โมงอ่ะ คือ วันนี้คือโรงเรียนยังไม่ปิดถูกไหม
อ้าว ยังสอบกลางภาคอีกเหรอ
กระเป๋า 6064 ครับ
ติดคุกตั้งแต่วันแรกครับ
เอาเราเก็บบินนี่ผมไปเลยได้ไหมของอีกคนหนึ่งด้วยหรือว่าต้องแยกกัน
เก็บที่พี่ก็ได้
ได้ครับได้ได้ ขอบคุณครับ นี่ไอ้ตำรวจ